สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนี่ไหหลอด เอ้าวันนี้จะมาประกาศผลสอบนะจ๊ะ ฟอร์มการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 13 ของฤดูกาลนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรานะจ๊ะ ก็บุกไปที่เมืองดียาวพาร์ค <laughs> กูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันแล้วก็ถล่มมาชนะเจ้าถิ่นออกมาสบายๆ3-0 แบบที่ฟอร์มการเล่นมากึกมากักไม่ค่อยดีเกือบจะแพ้เกือบจะโดนยิงสู้เขาไม่ได้บุกก็ไม่ค่อยดีเกมนั่นก็ไม่ค่อยดีเกมนี้ก็ไม่ค่อยดีแต่วันนี้ออกมาดีเกินคาดเก็บ3คะแนนสำคัญออกมาจากถิ่นของเอเวอร์ตันซึ่งถูกตัดไป10แต้มจากพรีเมียร์ลีกเนื่องจากกฎปัญหาการเงินนั่นเองนะจ๊ะเอ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในลีกของแมนยูไนเต็ดกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะปัจจุบันจบแมตช์ที่ 13 เนี่ยนะไม่รวมเกมคืนนี้ระหว่างฟูลแลมกับวูฟเนี่ยยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะ 13 นัดพวกเขาชนะ 8 แพ้ 5 ยิงได้ 16 เสียก็ 16 ผลต่างประตูได้เสียตอนนี้คือเจ้าเสมอตัวคือ 0 นั่นเองนะแล้วก็ทำไป 24 คะแนนห่างจากอันดับ4แอสตันวิลล่าไปในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ 4 คะแนนแล้วก็ห่างจากจ่าฝูงไอ้เป็นใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลอยู่ 6 คะแนนนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะถ้าเทียบกับฟอร์มมาเล่นที่มันสำเร็จตุมปุยแต่สถานการณ์ตรงนี้ก็ถือว่ายังโอเคพอรับได้นะนัดต่อไปจะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คในสุดสัปดาห์นะจ๊ะแต่จะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์มาคั่นก่อนในการไปเยือนกาลาตาสรายนั่นเองนะอ้าวนั่นคือสถานการณ์คร่าวๆตรงนี้พูดภาพรวมให้ฟังทีนี้ไปดูกันว่า 3-0 ที่บุกชนะเอเวอร์ตันได้เนี่ยใครได้กี่คะแนนกันบ้างนะจ๊ะไปเริ่มที่ผู้รักษาประตูองเดร the best goalkeeper in the world อย่างโอนาน่านั่นเองนะจ๊ะเซฟไป 6 เซฟด้วยกันและเป็น 6 เซฟที่เป็นการยิงตรงกรอบทั้งหมดของเอเวอร์ตันเลยเหลือเชื่อนะเซฟได้ขนาดนี้สำหรับ The ซ่งติง <laughs> the best goalkeeper in the world โอนาน่านั่นเองนะจังหวะออกบอลก็โอเคละเปิดบอลยาวก็แม่นอยู่บอลสั้นให้เพื่อนก็โอเคแต่มีการถ่วงเวลาดึงเวลาซึ่งจะนำบอกเลยนะอันนี้ไม่ใช่โอนาน่าหรอกเทนฮากกับสตาฟโค้ชต้อง brief มาว่าเวลาได้บอลจับบอลได้ครองบอลได้จะเปิดเกมไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนั่นเองนะภาพรวมแล้วดีขึ้นทุกคืนทุกวันดีขึ้นตามลำดับนะเจ๊ดำก็เอาใจช่วยเขาอยู่อยากให้เป็นผู้รักษาประตูที่เราพึ่งพาได้แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บคลีนชีทได้อีก1นัดสำหรับโอนาน่านั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้เอาไป8คะแน นอ้าวไปดูกันที่แบ็คขวาอย่างดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายกันบ้างแล้วกัน1แอสซิสต์ที่เปิดย้อนหลังให้อเลฮานโดร การ์นาโชฟาดเข้าไปแบบสวยงามเนี่ยนะถือว่าเป็นลูกเปิดที่ตามสไตล์เดิมเลยเพื่อนอยู่เสาแรกแม่งเปิดเสา2เพื่อนไปเสา2แม่งเปิดเสา4อะไรแบบนี้เพื่อนอยู่หน้าโกแม่งเปิดย้อนหลังเพื่อนถอยอยู่หน้ากรอบเขตโทษแม่งเปิดเข้ามือโกจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอสำหรับอชหอไอชิบหายดาโลนั่นเองแต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ตามมาตรฐานที่เจ๊ดำมองว่ารับได้นะกับฟอร์มแบบนี้ขอให้มันอยู่ในร่องในรอยแบบนี้เกมรับก็ดูมีแบบจังหวะตัดได้สวยๆจังหวะ tackle ได้จังหวะบังเหลี่ยมบังบอลได้เกมรุกเติมเข้าไปแบบนี้เปิดสวยๆแบบนี้ก็โอเคแหละทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะวันนี้เอาไป7คะแนนไปกันที่แบ็กซ้ายที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาอย่างลุคเดอะสเลนเดอร์ผอมเพรียวชอกันบ้างโอ้โหกลับมาแล้วเกมฝั่งซ้ายเราหายห่วงไปได้เยอะเลยเล่นเป็นธรรมชาติคลาสบอลเอ่ยความเขาเรียกอะไรคือ sense ฟุตบอลนะของชอเนี่ยเล่นร่วมกับใครก็เล่นง่ายแล้วพอเป็นแบ็กซ้ายที่ถนัดซ้ายธรรมชาติแบบนี้มันเล่นสะดวกสบายการเปิดบอลขึ้นหน้าการเชื่อมเกมกับเพื่อนเกมรับก็ดูดีแข็งแกร่งแล้วมีโอกาสเติมขึ้นไปยิงแต่เขาข้ามคานไปลูกหนึ่งอะไรแบบนี้ถือว่ารอเรียกความฟิตให้มันครบ 100% ไม่ใช่ความฟิตของเสื้อของกางเกงนะความฟิตของร่างกายนี่แหละลุคชอยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญกับแมนยูไนเต็ดในช่วงหลังนะจ๊ะวันนี้กลับมาได้อย่างเต็มภาคภูมินะสำหรับเดอะสเลนเดอร์ผอมเพรียวชอเอาไป7คะแนนอ่ะมาดูคู่เซนเตอร์แบ็กกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะไปกันที่วิกตอร์เดอะถอยลินเดเลิฟก่อนเลยนี่คือจุดอ่อนจุดเดียวในแนวรับของยูไนเต็ดในเกมที่เก็บคลีนชีทได้แบบนี้เลยลูกโหม่งก็ขึ้นแย่งไม่ได้ลูกเบียดบังก็กระเด้งกระดอนลูกปะทะก็ไม่แม่นยำจังหวะเข้าบอลนี่ก็ถอยถอยถอยไม่รู้มันจะถอยหมอนไปถึงไหนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะก็ถือว่าทำผลงานได้แย่ที่สุดในทีมวันนี้ก็ว่าได้สำหรับเกมรับนะแต่โชคดีที่เพื่อนอีก3คนรวมไปถึงโอนาน่าก็ยังช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีตมาได้เดอะถอยไม่ดีเลยถ้าไม่นับลูกเปิดที่เป็นที่มาของประตูสุดสวยของการ์นาโชที่เหลือในเกมก็มีสกัดท้ายเกมอีกลูกนึงก็คือมี2ช็อตที่ดีที่เหลือเนี่ยถือว่าด้อยและต่ำกว่ามาตรฐานอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับเดอะถอยนะต้องยกระดับหน่อยนะพี่นะเป็นถึงกัปตันทีมชาติสวีเดนนะวันนี้เอาไป6คะแนนอ้าวมาที่หนึ่งคนที่เป็นพระเอกในแนวรับเลยไม่น่าเชื่อว่าเจ๊ดำจะพูดคำนี้ออกจากปากนะฮาร์รี่ มักวายเดอะเสยของเรานั่นเองนะจ๊ะอดีตกัปตันทีมของเราอยู่ในมาตรฐานที่สูงมากในระยะหลังนะวันนี้ลูกเปิดโหม่งมาเนี่ยต้องโหม่งสกัดได้เกือบทุกลูกจบเกมมานี่จำชื่อเพื่อนร่วมทีมแทบไม่ได้เลยโหม่งจนมึนไปหมดแล้วเนี่ยนะแต่สุดท้ายแล้วถือว่าช่วยทีมเก็บคลีนชีตได้ลูกปะทะลูกบังเหลี่ยมลูกจังหวะตัดเกมหรือแม้แต่ลูกเปิดบอลก็ถือว่าทำได้อย่างเนียนตาอยู่ในมาตรฐานที่เจ๊ดำมองว่าแค่นี้พอแล้วอย่าเฟ้อฟ้าแบบก่อนแล้วก็ไม่ต้องดีเดย์ไปกว่านี้แต่เกาะมาตรฐานตรงนี้ไว้ได้เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญของเราในซีซั่นนี้เหมือนที่เจ๊ดำบอกตั้งแต่ต้นฤดูกาลถ้าย้ายไปก็โอเคแต่ถ้าไม่ย้ายก็อยู่เป็น backup ซึ่งกันและกันได้ดีแต่ตอนนี้กลายเป็นตัวหลักซะอย่างนั้นสำหรับฮาร์รี่ มักวายวันนี้เอาไป 7.5 อ้าวมาที่กองกลางตัวรับหน้าใหม่วัยแค่ 18 ขวบกันบ้างอย่างคอบบี้ไมนูเจ้าหนูอย่าผวนนะ เจ้าหนูไมนูเนี่ยนะประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดแรกให้กับแมนยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันแล้วโชว์ฟอร์มโคตรเนียบเนียบเกินอายุ 18 ปีไปไกลมาก เล่นได้อย่างนิ่ง ดึงช้าดึงเร็วมีโยกหลอกมีขยับบิดตัวหนี ไล่ไม่จนแล้วก็เสียบอลน้อยมากถ้าเทียบกับตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยเป็นกองกลางตัวรับคนเดียวเลยนะ เพราะว่าแม็กทอมกับบรูโน่เนี่ยก็ขึ้นไปเล่นเป็น box to box เป็นตัวเชื่อมเกมเป็นตัวปั้นเกมทำให้ไมนูเนี่ยมีอิสระในการเล่นเกมแบบ 360 องศา แล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอายุเกินเด็กมากนะ 18 ปีมึงเล่นได้ขนาดนี้ ไม่อยากจะอวยเกินไป ไม่อยากจะอวยแบบคมๆ แต่นี่คือความหวังใหม่ของแมนยูไนเต็ดที่มาพร้อมดอกดาวเรืองของบิ๊กจิ๋ว ไม่ใช่อย่างนั้น กลายเป็นความหวังใหม่ในแดนกลางของยูไนเต็ดเลย อายุก็ยังน้อย สภาพร่างกายก็ดี แล้วประเดิมสนามได้ฟอร์มขนาดนี้ ถือว่ายอดเยี่ยม the best ไปเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าหนูไมนูนะสำหรับเจ๊ดำนะ วันนี้ไมนูนะ 8.5 เอามาดูกันที่สกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกับทุกคนไงมึงไม่ได้ใบเหลืองได้ยังไงแม็กโทมิเน่นะจ๊ะโอ้เข้าสกัดเฟอะฟะลุ่มร่ามมากๆ แล้วก็สงสัยสนิทกับเมสันเดอะล่องหนเมาส์นี่ไปยืมฉายาเข้ามาใช้และเกมนี้นี่ปุ๊บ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 นี่มึงมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่รู้มึงลงสนามหรือเปล่าแทบไม่เห็นเลยนอกจากจังหวะไปฟาวเฟ้อฟ้าใส่คู่ต่อสู้อย่างแอชลียังมั่งอับดุลไลดูกูเร่อิสตากานาเกบ้างอะไรเงี้ยที่เหลือเกมรุกก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเกมรับก็หายไปเลยให้ไมนูมันเด่นอยู่คนเดียว ถือเป็นหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังสำหรับแม็กทอมนะในมุมเจ๊ดำนะใครว่าไงก็ว่าไปเจ๊ดำมองว่าเขาก็ยังเป็นนักเตะที่ธรรมดาเกินไปมีทีเด็ดอยู่บ้างในก่อนหน้านี้แต่เนี่ยพอเป็นเกมอย่างเงี้ยมันควรจะต้องโดดเด่นกลายเป็นเด็กอายุ 18 เด่นกว่าซะอย่างนั้นสำหรับแม็กทอมนะจ๊ะวันนี้เอาไป 6 คะแนนอ่ะมาดูกันที่กัปตันทีมของเรากันบ้างกันละกันอย่างบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นานโฟคิงนะจ๊ะ1แอสซิสต์กับ 1 การ lead ไปสู่การได้จุดโทษของทีม แล้วก็เป็นพระเอกเหลือเกินพวกคุณใจบุญสุนทานใจหล่อเหลือเกิน จากต้องยิงจุดโทษเอาบอลยัดใส่มือเดอะมุ่งแรชฟอร์ดให้เพื่อนเรียกความมั่นใจหลังจากไม่ยิงใครมาตั้งแต่เดือนกันยายนแรชฟอร์ดก็ยิงได้ดีด้วย แต่ถ้าลูกนี้ไม่เข้าในชีวิตพลิกไปอีกทางเลยนะ โดนเทนฮากโบกบาลแน่ๆสำหรับเดอะยัวนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นกำลังสำคัญมากในแนวรุกของทีม ไปแม่งทั่วทุกที่เป็นพลังงานที่ดีจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายก็เยอะทำแอสซิสต์ก็ได้ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงมากสำหรับเดอะยัวนั่นเองนะ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวแม้ว่าบทบาทจะน้อยกว่าหลาย ๆ เกม เพราะมีหลาย ๆ คนโดดเด่นขึ้นมา ก็ทำให้ช่วยแบ่งเบาภาระของเดอะยัวไปได้ พอสมควรนะเดอะยัววันนี้เอาไป 8 คะแนนอ้าวไปดูกันที่ตัวรุกของเรากันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ดนะจ๊ะยิงได้ 1 จุดโทษนะที่เหลือไม่มีอะไรเลย เลี้ยงติดเลี้ยงติดเลี้ยงติดเสียบอลเสียบอลเสียบอลวิ่งแข่งแพ้เขาแพ้เขาอยู่แบบเนี้ยแล้วก็จังหวะขึ้นปะทะขึ้นมงขึ้นแย่งบอลไม่แย่งอะไรกับใครทั้งสิ้นบอล 50-50 ก็ไม่เอาเลย ถ้าไม่นับจุดโทษแล้วเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวังของแรชชี่นะโอเคละมีส่วนร่วมกับประตูแรกของการ์นาโชที่ยิงสุดสวย แทงบอลให้ดาวโลเปิดเข้ามา แต่เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยมากๆเจ๊ดำคาดหวังกับเขามากกว่านี้นะกับนักเตะวัย 26 ขวบรุ่นเดียวกับเจ๊ดำเนี่ยมันต้องฟอร์มดีแล้วและค่าเหนื่อยระดับสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์เล่นได้เท่านี้เจ๊ดำผิดหวังนะสำหรับแรชชี่นะเพราะนั้นสงสัยเดี๋ยวกูต้องเจิมอีกฤดูกาลหนึ่งมั้งฤดูกาลนี้เอาไหมเอาไหมเจิมหน่อยไหมจบฤดูกาลค่อยอัดคลิปขอโทษไม่เป็นไรหรอกขอเจิมสักหน่อยได้ไหมเอาไหมแฟนๆว่าไงให้เจิมแรชฟอร์ดไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยก็แล้วกันวันนี้ยิงจุดโทษได้ยกประโยชน์ให้จำเลยก็แล้วกันนะเอาไป7คะแนนเอามาดูทางซ้ายกันบ้างเป็นพระเอกของงานและเป็น Man of the Match จาก Sky Sport และจากพรีเมียร์ลีกด้วยสำหรับอเลฮานโด การ์นาชาย การ์นาโชตัวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 19 ขวบนะจ๊ะกระโดดฟาดลูกนั้นนี่ถือว่าเป็นประตูแห่งฤดูกาลเลยก็ว่าได้จะดำฟันธงตรงนี้นะแม้จะเพิ่งแค่เดือนพฤศจิกายนก็ตามนะแต่นี่จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตประตูยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้รวมไปถึงรางวัลเฟเรนซ์วิสกัต <laughs> ปุสกัตอวอร์ดประตูสวยระดับโลกด้วยนั่นเองนะการ์นาโชถือว่ายอดเยี่ยมกับช็อตนี้มหัศจรรย์เหลือเกินใครมันจะเซฟได้วาดวงขึ้นไปฟาดเปี้ยงบอลย้อนหลังนะจากดาโลแต่ทำได้ดี 100% ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มแต่ที่เหลือในเกมก็ดูวืดวาดอยู่ประมาณนึงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพอยิงลูกนี้ปั๊บที่เหลือในเกมอีหยังก็ได้ค่อยฮับได้เบิร์ดเลยจ้าการ์นาโชจ๋าเอาไป8คะแนนท้ากันที่กองหน้าตัวเป้าของเรากันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะอองโตนี่เดอะเฉยมาร์คซิยาวนะโอ้เจ็บคอไว้ธรรมดาแล้วกันนะมาร์คซิยาวกับการเรียกจุดโทษให้ทีมได้กับการยิงประตูสุดสวยแบบชิปนิ่มๆได้นั่นคือ2จุดที่ดีของเขาในเกมนี้และมันก็เป็นประตูเพราะนั้นเราก็ไม่อยากจะว่าเขามากแต่ภาพรวมส่วนร่วมกับเกมน้อยมากๆแล้วก็ขยันเสียบอลด้วยจับบอลก็ไม่ได้เก็บบอลก็ไม่ดีขึ้นมงแย่กองหลังก็แพ้เขาอะไรแบบนี้ซึ่งที่ดำดูแล้วมัน27จะ28ขวบแล้วว่ามันต้องดีเป็นที่พึ่งให้กับเราได้มากกว่านี้จังหวะหลุดไปเรียกจุดโทษจังหวะหลุดไปชิปผ่านพิกฟอร์ดก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานที่เจ้าตัวเคยทำได้มาโดยตลอดนั่นเองแต่ภาพรวมแล้วจะดำว่าไม่ไหวอะถ้ามีกองหน้าแบบนี้กับแรดฟอร์ดอะสองคนอะมันเหมือนต่อตัวผู้เล่นในฝั่งตรงข้ามอยู่ประมาณนึงเลยนะถ้าไม่มีจังหวะมหัศจรรย์หลุดมายิงหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ธรรมดาธรรมดาค่อนไปทางน่าผิดหวังด้วยซ้ำของเดอะเฉยมาร์ซิยาวนะจ๊ะเอาไป7คะแนนไปกันที่ฟาคุนโดเดอะสำรองไปเยสตรีนะจ๊ะลงมาก็มีความขยันวิ่งบทวิ่งบี้วิ่งขยี้แล้วก็ทำให้แรดฟอร์ดขู่ขยับไปเล่นปีกซ้ายเป็นตำแหน่งถนัดของเดอะมุ่งเขานะก็ถือว่าลงมาแล้วก็เรียกความน่าสนใจให้กับทีมได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าจะเสียประโยชน์เป็นหนึ่งตัวผู้เล่นที่มักจะลงมาและทำผลงานได้ดีเวลาเป็นตัวสำรองสำหรับเปเยสตรีนะจ๊ะเอาไป6คะแนนเอาไปดูกันที่โซฟิยานเดอะล้วงอัมราบัตหรือว่าบังบัตกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะพี่อ้นแฟนผีไร้ขน ไม่ใช่ <laughs> อย่างนั้นบังบัตก็ลงมาเพื่อแพ็กเกมแดนกลางแต่เจ๊ทำว่าร่างกายก็ยังไม่ได้ว่ะคือมันยังดูมีส่วนเกินยังดูตุ๊ตาตุ้มตุ้ยอยู่ออกบอลก็ช้าเคลื่อนที่ก็ผิดช่องผิดฉากจ่ายบอลเสียแล้วก็จังหวะขยับเข้าช่องหรือขยับไปช่วยเพื่อนมันดูผิดจังหวะไปหมดใช้คำนี้ก็แล้วกันก่อนหน้านี้กับทีมชาติโมร็อกโกกับฟิออเรนติน่าเขาดีกว่านี้แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่อัมราบัตคนที่ดำเคยเจอนะเพราะนั้นวันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเอาไป6คะแนน เอาไปกันที่อารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมซาเลือดทนวานบิซาก้ากันบ้างแล้วกัน ลงมาเล่นแบ็คขวาธรรมชาติโยกดาโลไปอยู่ฝั่งซ้ายก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่อะไร เกมรับก็ไว้ใจได้เหมือนเดิม เกมรุกก็ไม่ใช่จุดแข็งของเขา ภาพรวมอย่างที่เราเคยพูดมาตลอดวานบิทเนี่ยนะเล่นกี่นัดกี่นัด ถ้าโดดเด่น 7-8 ให้ได้ แต่ถ้าธรรมดามันอยู่ในมาตรฐานวันนี้ก็เอาไป 6 คะแนนเอาอีกหนึ่งคนลงมาช่วงท้ายเกมอย่างฮันนิบาลเมสบรีนะจ๊ะ โอ้โห ก็วิ่งสู้ฟัดตามสไตล์แต่เวลามันน้อยไม่รู้จะให้เท่าไหร่ เอาไปเท่าเพื่อนตัวสำรองก็แล้วกัน 6 คะแนน ปิดท้ายกันที่กุนซือคนใหม่ของเราอย่างมิเชลฟานเดอร์คาร์กันบ้าง <laughs> ยอกยอกยอกเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยวันนี้ติดโทษแบนก็ขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์นั่งร่วมกับดาร์เรนเฟชเชอร์แล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์นะจ๊ะสั่งการผ่านโทรศัพท์ให้เอริกแรมซี่แล้วก็มิเชลฟานเดอร์การ์ที่กลุ่มข้างสนามเนี่ยทำตามที่เขาสั่งนั่นเองนะ จบเกมแบบนี้กับการจัดตัวผู้เล่นแบบนี้กับการเปลี่ยนตัวแบบนี้ทีมเก็บคลีนชีทได้ แล้วก็ยิงเกิน 1 ประตู เอาชนะคู่ต่อสู้เกิน 1 ประตูได้สักทีในพรีเมียร์ลีกชนะได้ถึง 3-0 ก็ต้องยกประโยชน์ให้กับเขานั่นแหละเหมือนที่เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าต้องไปทีละก้าวหรือ step by step ก็นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ยอดเยี่ยมของเทนฮากและลูกทีมแม้ว่ารูปเกมแล้วเนี่ยสู้เอเวอร์ตันไม่ได้จะนำบอกเลยนะเอเวอร์ตันถ้าคมๆนะยูไนเต็ดหงายท้องหงายไส้ไปแล้วแต่พอไม่คมปั๊บยูไนเต็ดได้ประตูที่ 2 เกมมันก็เลยจบไปแบบนั้นก็ถือว่าทำได้ดีนะเทนฮากเกมไหนดีก็ชมเกมไหนแย่แล้วก็ติแล้วก็บ่นตามสไตล์แฟนบอลแต่วันนี้ยกประโยชน์ให้เขาก็แล้วกันนะจะเอาไป 7 คะแนนและนี่คือทั้งหมดของการประกาศผลสอบฟอร์มการเล่นนะจ๊ะแมนยูไนเต็ดบุกชนะเอเวอร์ตันได้ 3-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำให้ตอนนี้ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ในพื้นที่ลุ้นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าอยู่นะแม้ว่าฟอร์มการเล่นจะตุปัดตูเป๋แต่ถ้าได้ผลการแข่งขันที่ต้องการมันก็พอไหวอยู่นะพี่น้องนะอ้าวตามนี้ก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok IG Line @Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกันนะอีหอยหลอดนะ และเหมือนเดิมนะจ๊ะเจอหน้าเจอตาเจอแบบนี้นะก็ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆกับเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้วันจันทร์ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้เจออะไรยากๆยิ้มกว้างๆสู้กับมันไอ้พวกความลำบากอุปสรรคหรืออะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวือเนี่ยมันแพ้รอยยิ้มแล้วก็จิตใจที่แข็งแกร่งของพวกแกเจ๊ดำเป็นกำลังใจให้ขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ไปเว้ย